สวัสดีครับพบกับน้องนนท์มิตซูนะครับวันนี้นนท์จะมารีวิวตัวรถนะครับมิราจพร้อมแต่งเต็มนะครับสวยงามให้ความสปอร์ตและที่สำคัญใครๆมองแล้วจะสะดุดตาครับผมนะครับพบกับด้านหลังของนนท์นะครับมิราจนะครับมิตซูบิชิมิราจรุ่นเริ่มต้นนะครับราคารถ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับสีเทานะครับลูกค้าดูรถเป็นสีเทานะครับ อ่ะทีนี้นนท์จะบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับสเกิร์ตหน้าครับผม นะครับให้ความสปอร์ตสวยงามพร้อม Daytime Running Light นะครับ นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับผมสวยงามนะครับล้อครับผม นะครับเดิม เป็นกระทะนะครับพร้อมฝาครอบอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นแม็กนะครับ ขอบสิบห้านิ้วนะครับขนาดยาง หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผมสีดำดุๆเลย นะครับที่สำคัญสเกิร์ตข้างครับผม ให้ความสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังของตัวรถนะครับ มิราจเกียร์ออโต้รุ่นเริ่มต้นนะครับจะติดตั้งสปอยเลอร์มาให้พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ครับผมแล้วก็ไฟเบรกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อันนี้นะครับติดตั้งเซ็นเซอร์ให้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังติดให้สองจุดนะครับ แล้วก็นะครับสเกิร์ตหลัง นะครับ สปอร์ตเลยนะครับเป็นท่อคู่เนาะ แล้วก็มีไฟเบรกด้วยนะครับจะอยู่ใต้นะครับผม ภายในนะครับ ภายในนะครับเดิมเป็นเบาะผ้าอันนี้เรา จัดการให้เลยนะครับผมเป็นเบาะหนัง นะครับผม ได้ตะเข็บแดงนะครับหรือลูกค้าต้องการได้ได้ดำนะครับเราสามารถ จัดการให้ได้เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของคอนโซลรถนะครับ คอนโซลรถจะมี multifunction นะครับรองรับ ดี วี ดี ซี ดี เอ็ม พี สาม เชื่อมต่อบลูทูธด้วยและที่สำคัญรุ่นนี้รุ่นเริ่มต้นรองรับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงได้นะครับปรับเปลี่ยนโหมดอย่างเช่นวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ แล้วก็กรณีเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วเนาะสามารถสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายได้นะครับ นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับได้ชมกับรถมิตซูบิชิมิราจนะครับ อ่ะรุ่นกับรุ่นเริ่มต้นนะครับราคารถ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับพร้อมแต่งแบบนี้นะครับหรือลูกค้าท่านใดสนใจนะครับมีแนวแต่งในใจอยู่แล้วหรือว่า มีรูปภาพนะครับสามารถส่งให้นนท์ได้นะครับเดี๋ยวนนท์จะจัดการให้เลยนะครับผม นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง แปด หนึ่ง ห้า หก แปด สาม เก้า น้องนนท์มิตซูนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีครับผม ก็ขอตัวไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ